นานทีได้มาหาหมู่พวกกัน ทำงาน
มาครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
ปลาไหลนี่ปลาไหลเด้อ
นี่เป็นไร
นี่ขัวผัดเผ็ด เป็ด
เอาเป็ดเป็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนมึงอยากกินกินเลยเนี่ยกู เป็นจะไปหากูได้ทุกวัน
เออ
อ้าว
เออ
ไอ้
เลยเลย
อืม
เอา อ่ะโห
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงรสชาติ
โอ้เขาท่า เที่ยวกระดูกพวง ตัวเดียวนี่ตัวเดียวปลาไหลตัวเดียวกูหามาข้างมึงหา
โอ้ยกูได้ทุกวันมึงกินเลย เว้นจะไปหายังวะ
อ่า